ไอฟิวถือกล้องไหม ถือกล้องให้โดนอะให้โดนทั้งหมดอะ มันฮึดฮัดด้วย ให้นี่เถียงไปแต่อัดอัดคลิป อัดคลิปไว้ นี่เปิดฝาถังดิ
เติมสองร้อยเติมไปสามร้อยจริงๆไม่มีใครเขารู้
ไม่เป็นไรพี่ก็ดูดไป
ไม่ดูผมว่าเสียเงินฟรีนี่ครับ เรื่องไงฮะทำไมผมอ่ะเล่าไงผม เล่าไงผมอ่ะผมกูสั่งมึงตามไปหมอต้องสั่งได้ไม่โคตรเลย
แล้วที่แรกบอกว่าอะไรใครพี่ใครพี่
แล้วลองเฉยๆทำไม
เราไม่ใช่แล้วเขาเติม
เฮ้ยทำไงผมอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมอ่ะใครพี่จ้า
ให้เขาดูดไปนี้
ไอ้ตัดสอนได้ไอ้เหี้ยมันเหี้ยเลยเลยเหี้ยเลย
แล้วมาได้ลูกค้าอย่างนี้ไม่ใช่
ได้ได้เฉยๆทุกคนไอ้สอนหมอ
ใช่แต่พี่อะถูกอะ
แต่ไม่พูดอย่างนั้นมันไม่ถูก
ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าใจว่าเขาเล่นแต่ว่าพี่เขาเติมสามร้อย
แล้วพี่มา
เขาอะ
ไม่ใช่
พี่เขาเล่นจริงแต่คนนั้นอะเขาเติมเขาเติมให้สามร้อยอ่าใช่ อ่าใช่
พี่มา
เข้าใจ
ใช่เปล่า
ความจริงคนเติมมาเขาก็ต้องถามเราด้วยว่าพี่สองร้อยหรือสามร้อยเข้าใจป่ะแต่เขาอะถามว่าเขาเล่นอะก็รู้ว่าเขาเล่น
รู้ว่าเขาเล่น รู้ว่าเขาเล่นแล้วพี่เขาเติมผิด แต่เมื่อกี้พี่ใช้คำพูดกับลูกค้าไม่ถูกต้อง
พี่เอาไงอ่ะ เย็นนี้ป่ะ
ไอ้ฟิล
นี่ก็ได้นัดมาเลย
เลิกงานปะล่ะ
ฟิลทำนิสัยอย่างงี้ไม่เอา
เขาพูดไม่ถูก
ไม่อยากพูดเองอะเอาไงอะ พี่แกไปคุณลงเสียป่ะ
เติมเติมน้ำมันน้ำมันผิดนี่เขาเล่นสามร้อยคนนู้นเติมผิดถามหน่อยใครจะต้องเป็นคนใช้ตังค์นี่ก็ให้ดูแต่เมื่อกี้ใช้คำพูดไม่ถูกต้อง นี่เขาเล่นกันแล้วนั่นเขาเติมให้สามร้อยแล้วนี้สั่งเติมสองร้อยแล้วเมื่อกี้ใช้คำพูดถามว่านี้จะเอาไงใช้คำพูดถูกต้องมาล่ะ โถ ยังไงก็ได้นัดมาได้หมดแหละ อยู่บ้านไร่แค่นี้นัดมาเลย
หายเมียกูงานเข้าแล้ว
ไปนี้ป่ะ